สวัสดีค่ะ มาพบกับสุพจน์มอเตอร์เซลส์นะคะ วันนี้เราก็มีลูกค้านี่คือพี่แดนชัยนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้มารับรถอะไรคะพี่
ของ ดีแม็ก ครับ
อ๋อดีอืม
ไอ X Series
อ่า
ตัว X Series
อ่าตัว X Series เนาะตัวนี้เป็นไงบ้างพี่ทำสัญญายากไหม
ครับ ไม่ยากครับไม่ยาก
ไม่ยากแล้ววันนี้พี่มารับรถเสียเงินสักบาทไหมคะ
ครับ ไม่ได้เสียครับ
ไม่ได้เสียเลยนะคะ
ครับ
แถมได้เงินกลับบ้านด้วยนะคะ
ครับ
ของเราคืนจองไหมคะพี่
คืนครับคืน
อันนี้คือนี่เงินจองนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ รับในวันรับรถตัวนี้ได้เงินกลับบ้าน
ครับผม
หนึ่งพัน บาทนะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วตัวนี้ของพี่ทำเอกสารไม่ยากเนาะ
ครับ
แล้วบริการที่นี่ดีไหมคะพี่
ดีครับดีเพราะว่าพี่เขาแนะนำดี
อ๋อแนะนำดีเนาะ
ฮะ
<laughs> แล้วก็ส่วนตัวรถนี้ถูกใจนะคะพี่
ถูกใจครับสวยครับสวย
ค่ะ ก็ ถ้าอยากออกรถไม่เสียเงินให้นึกถึงสุพจน์มอเตอร์เซลส์นะคะ ตัวนี้ก็วันนี้พี่แดนชัยมารับรถ Isuzu X Series นะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่แดนชัยมากนะคะค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ที่สำคัญนะคะ โปรที่คุณแดนชัยได้นะคะ ขับฟรีทั้งปีเลยนะคะ ไปผ่อนอีกทีตอนเดือนมกราเลยค่ะ ขับฟรีกันไปยาวๆเลยนะคะ ถ้าอยากได้โปรดีๆนะคะ แนะนำให้มาที่สุพจน์มอเตอร์เซลส์นะคะ อยู่ตรงคลองหลวงคลองสามนะคะ ตรงข้ามกับวัดธรรมกายนะคะ วันนี้เซลล์อ้อมลาไปก่อนนะคะ ใครอยากออกรถไม่ใช้เงินนะคะ ไม่อยากผ่อนงวดรถนะคะ แนะนำเข้ามาที่สุพจน์มอเตอร์เซลส์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ